แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม ขอบคุณถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี นะครับ สนใจโทรไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 โดยบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ เจ เจ เก้าเก้า ครับสำหรับข้อมูลวงการมวยนะครับ แล้วก็ข้อมูลวงการฟุตบอลนะครับ เจ เจ เก้าเก้า ครบเครื่องครับ ทั้งข้อมูลวงการมวย แล้วก็วงการฟุตบอล ติดตามกันต่อยกที่สามครับ
อ้าวมาลุ้นบนเวทีนี่ครับ วันนี้ทาง ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็ทบเรานึกถึงโตโยต้ามองไปที่เคมอเตอร์เลยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาเข้าสู่บริการ สิบเก้า แห่ง แล้วก็รับประกันรถตั้ง แปด ปีนะรถผูถึง สิบ ปีนะอ้าวศูนย์สองนะครับ หกหกสอง หกห้าห้าห้า จากเคมอเตอร์ครับ
โอ้โห นี่ครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์อ่าตอนนี้ยกสามโอ้ยดูเดือดเข้มข้นเร้าใจ นี่ครับมาไฟแดงโฟวิน ศิษย์เจริญทรัพย์แหมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่วีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องเลยครับแหมฉายาแชมป์ใจเพชร อดีตยอด muaythai นะครับ ยอดมวยถ้วยพระราชทานสำหรับคุณพ่อมาแต่ลูกชายก็ใช้ย่อยครับ ดีกรีนี่เคยเป็นแชมเปี้ยน หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ครับจูเนียร์ฟลายเวทของ ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์มาถือว่าไม่ธรรมดาครับอาหมิง
นี่นะครับวันนี้เจริญทรัพย์ฝากขอบคุณมาด้วยนะอาจารย์ปราโมทแสงอรุณเนี่ยนะครับซึ่งลูกศิษย์ลูกชายเรียนอยู่ที่นั่น
ครับ
เออนี่เลยครับนักมวยต้องเรียนหนังสือเออเออ
อ่าครับ อ่าเรียกว่าไม่นะถือว่าพอเลิกมวยไปแล้วก็ยังมีอนาคตครับจบระดับปริญญาตรีมาบางคนปริญญาโทปริญญาเอกโอ้ยอ่านี่ครับอ่าว่ากันต่อคลาสสิกเบียดชนเข้าไป นี่ครับคู่นี้ ชกกันถูกทรงถูกตลาดจริงๆ ฝ่ายแดงครับจากปทุมธานีปทุมธานีถือว่าเจ้าบ้านเลยครับเพราะเจอกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับต้องขอบพระคุณด้วยครับท่านในสนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับ
เอาน้ำเงินคลาสสิกนะครับคลาสสิกเดอดิกขยับเข้าไปเรื่อย โฟวิวตั้งตั้งตั้งไว้ ลูกชายเจริญทรัพย์นะ แต่ว่าเจริญทรัพย์นี่เป็นมวยบูลูกชายบูไม่เอาบูไม่เอาเรียนหนังสือดีกว่าเอา คลาสสิกโยกมาอีกคลาสสิกเข้าใกล้มาเจาะยางมาทีหนึ่ง
เขาบอกว่าไฟนี้นี่ซ้อมเตรียมตัวดีเหลือเกินนะครับทางด้านของโฟวิน มั่นใจนะครับว่าต้องแจ้งเกิดให้ได้ แต่ว่าคลาสสิกนี่จะยอมหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้นี่พยายามจะเบียดเร็วขึ้นแล้วนะครับ มีเตะเจาะยางแล้วก็ต่อยหมัดนะครับ เป็นอาวุธเด็ดเลยนะครับของคลาสสิก แล้วก็ชวนทะเลาะตลอดด้วย เพราะว่าถ้าไปยืนคุยนี่ดูว่าหลักเหลี่ยมเชิงนี่จะเป็นรองทางด้านของโฟวินครับ
นี่ครับโอ้ยหมดยกหมดยกครับพักคู่เดียวนักชกที่เกิดแผลแตก ทางแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกที่เกิดแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันนะครับและวันนี้ต้องขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้รับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าทางด้านของคลาสสิกนี่ออกมาเดินเต็มสูบแล้วนะครับต่อยหมัดสาดแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่าแต่มาโดนโฟวินนี่บิดเหลี่ยมล้มลงไปสองครั้งนะครับดูนะครับหยุดไม่ได้ยุบไม่ได้นะครับทางด้านของโฟวินเพราะว่าในช่วงพักยกนะครับทีมงานของคลาสสิกนี่บอกให้เดินให้เร็วเลยนะครับ
อ้าวคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะเล็กๆในรุ่นฟลายเวทอ่ะฝ่ายแดงโฟร์วิลน้ำเงินคลาสสิก มาคลาสสิกวันนี้คลาสสิกไม่เอาแล้วต้องเดินชนชนอย่างเดียว ไม่แต่ว่าโฟร์วิลก็ อันนี้กอด มากอดไว้แน่นเลยทีเดียวพอยิ่งขยับยิ่งรัดไปเรื่อยยิ่งกว่างูเหลือมอีกว่างั้นเถอะ
อือหืออ้าว ไม่สนครับคลาสสิกมาบูบูโอ้โหแต่ว่าวันนี้มาโฟวินมา ตั้งนี่ครับ มาแข้งหน้าก็สวยแต่ว่าเดี๋ยวดูครับลูกลูกตื้อของคลาสสิกนี่แหละครับ มาช่วงหลังสดด้วยนะครับสดเหลือเกินคลาสสิกอ่ะติดตามเลยครับยกที่สี่
พยายามจะเบียดจะชนตลอดนะครับดูโอ้โหวงในจับปล้ำในนี้ก็โดนลูกขวางนะครับโอ้โหวันนี้โฟวินเองก็มีการแก้เกมมาดีเอาแล้วครับแต่ตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมานี่แล้วพอเตะไปนี่โดนเกี่ยวแล้วเททิ้งทันทีครับ
อ้าวชนอย่างเดียวคลาสสิกไม่มีคลาสสิกแล้วชนอย่างเดียวออกมาโฟวิวมา ลูกชายเจริญทรัพย์เป็นกระสอนยังไงอ่ะคุณพ่อในตอนต่อยมวยเนี่ยนะดื้อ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 ตื้อโดยมากจะไล่ไม่ทันนะครับเพราะคู่ชกเร็วกว่ามาลูกชายแกบอกว่าไม่เอาแล้วต้องชกทรงนี้เอาเทกระจาดอีกทีนึง
โอ้โหนี่ครับแต่ไม่เป็นไรครับคลาสสิก ตื้อเท่านั้นตื้อเท่านั้นตื้อเข้าไปอือหือ นี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับติดติดเข้าไปครับต้องดูฝ่ายแดงโฟวินอ้าวโดนจิ้มท้องอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับมาอย่ายุบอย่าย่นนะฝ่ายแดงโฟวิน
โอ้โหดูว่ายังตั้งได้ดีนะครับเรียกว่าออกแข้งนะครับคอยสกัดเอาไว้ตลอด คลาสสิกเองก็พยายามจะเบียดจะลุยมีทั้งหมัดทั้งศอกนะครับตอนนี้แต่ว่าวงในนี่ก็ยังปล้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าโฟวิลนี่คอยขวางคอยแทงสกัดด้วยครับ
อ้าว มาต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองแม่ต้องเอาหมัดเฝ้าของมาฝึกเวรพลมาใช้โรวิชาน้อยพอทวีละมั้งไล่แม่ โฟวิวกับ ตั้งแล้วโต้แล้วรัดดูดิเทกระจาดล้มอีกแล้ว
โอ้โหนี่ครับ มาดูแล้วน้ำเงินช่วงนี้ใจร้อนไปนิดนึงครับมาเรียกว่าจังหวะมันขาดขาดเกินเกินแต่ว่าความพยายามดีครับ นี่อยู่ในช่วงปลายยก ที่สี่โอ้ยมีแผลแตกนิดนึงครับ นี่ครับหมดยกหมดยกที่ซีรีส์ครับพร้อมด้วยปอซาวน่านะครับมีห้อง steam และเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยด้วยครับบริหารงานและดูแลโดยคุณจิ้นเจเจนะครับที่ขอนแก่นก็ไปขอนแก่นก็เรียนเชิญนะครับไปเจอกันได้ครับคุณจิ้นเจเจดูแลและบริหารงานอยู่ส่วนข้อมูลข่าวสารวงการมวยครับ เจ เจ เก้าเก้า ครับ เจ เจ เก้าเก้า ก็ทั้งข้อมูลข่าวสารวงการมวยแล้วก็ข้อมูลข่าวสารวงการฟุตบอลครับแต่ว่าตอนนี้บนเวทีโอ้ยคลาสสิกมาตอนนี้กำปั้นมาเป็นชุดๆเลยครับ
เอาละครับเรียกว่ามีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับคลาสสิกไล่ต่อยเป็นการใหญ่แล้วนะครับดูว่าจะมียาฉีดมาถึง สามแสน บาทด้วยนะครับให้กับทางด้านของคลาสสิกมาดูกันนะครับว่าทางด้านของโฟวินนี่ยกสุดท้ายนี่จะคุมอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามาเป็นพายุจริงๆทางด้านของคลาสสิก
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ก็โสโมทีนะครับดีเพราะมีซิงคุณพิชัยกิติทินะครับขอบคุณด้วยเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าบอกเราจะซื้อรถโตโยต้านะครับจะรุ่นใหม่ๆนี่โมเดลใหม่ๆนี่นึกเลยต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าศูนย์บริการสิบเก้าแห่งแล้วก็รับประกันยนต์ตั้งแปดปีแน่แล้วก็รถผูกถึงสิบปี ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์นะครับเคมอเตอร์ แล้วก็ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณอดิเรกเสปทักษ์แล้วก็ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ
ครับนี่แหละครับผู้สนับสนุนหลักของรายการเราเลยครับ รวมถึงท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรตินะครับเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับของรายการศึกเพชรยินดีพร้อมด้วยรายการมวยมันวันศุกร์ครับ ทำให้มีมวยดีๆแบบนี้ครับรวมถึงมวยรอบนะครับพรุ่งนี้มีมวยรอบด้วยกันถึงสองรอบเลยทีเดียวมีทั้งมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านครับนัดเปิด เปิดมวยรอบนะครับแล้วก็มวยรอบ ซี พี เมจิเงินล้านพรุ่งนี้ชมกันจุใจเลยครับสี่คู่เป็นมวยรอบทั้งสี่คู่เลยนะครับ วันนี้ว่ารายการดีรายการใหญ่แล้วพรุ่งนี้รายการดีรายการใหญ่เช่นกัน ตอนนี้อยู่ในช่วง ประมาณครึ่งนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายครับ
อ้าว แม่ดูแล้ว เหนือชั้นเลยนะครับฝ่ายแดงเฟอร์วิวนี่ไม่เจ็บเลยอ่ะ หมดยกสุดท้ายนะครับรอการตัดสินสักครู่หนึ่ง พอจบคู่นี้ไปได้คู่เอกวันนี้นะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าในรุ่นไลท์เวทใหญ่เลยอ่ะ ในรุ่นไลท์เวทนี่ไม่ต้องห่วงนะครับบึกบักบึกบัก ในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยมีทั้งอดุลแดนชัยเดชฤทธิ์อุ้ยดังๆทั้งนั้นนะ นะหนึ่งร้อยสามสิบห้า มาดูกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับ ดูคะแนนเรียบร้อย แล้วก็แดงนะครับโฟวิวสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นฝ่ายชนะคลาสสิกนะครับพุ่มพันธ์ม่วงคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสาม